สวัสดีค่ะ มิ้ง DaoKaJai ตอนนี้ก็ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารความบันเทิง ที่มิ้งได้ส่งพี่ๆเหยี่ยวข่าวไปซอกแซกมานำเสนออีกเช่นเคยสตาร์ทกันเลย ยังไงยังไงคะพี่มาริโอทำเอาห้างที่ฟิลิปปินส์เกือบแตก
Happy ดี๊ด๊าฝุดๆทีเดียวหนุ่มมาริโอเมาเรอร์ที่เพิ่งกลับมาจากการเดินสายขอบคุณแฟนๆที่ประเทศฟิลิปปินส์ที่ให้การตอบรับดีเวอร์จนมีคนแซวว่าทำเอาห้างเกือบแตก
อ๋อห้างไม่แตกครับแต่ว่าคนเยอะเฉยๆครับแต่ว่าคือคนมาเยอะจริงๆครับเรียกว่ามาตอนนั้นไปเอ่อไปกับน้องใบเฟิร์นครับพอดีเป็นพรีเซนเตอร์เสื้อผ้าที่นู่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีโอกาสพี่มากไปฉายที่นู่นด้วยครับก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับเพราะว่าเยอะเยอะมากเลยครับแล้วก็เอ่อกระแสตอบรับพี่มากก็โอเคก็ดีครับ
ดูเหมือนช่วงนี้คู่ของโตโน่กับแตงโมจะโดนกระแสเมาส์มอยออกมาโจมตีตลอดตลอด ยิ่งล่าสุดกับข่าวลือที่ว่าแตงโมโดนผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ยื่นใบสั่งให้ลบภาพสวีทในอินสตาแกรมออกให้หมดเพราะผู้ใหญ่ไม่ปลื้มจนเป็นเหตุให้สาวโมเกิดอาการไม่พอใจถึงขั้น unfollow อินสตาแกรมของผู้จัดการโตโน่กันเลยทีเดียวอุ๊สยังไงยังไงคะสาวโมเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
อันนี้ต้องไปถามเขามันเป็นข่าวเขาอะค่ะโมไม่โมไม่เคยไม่ถูกกับใครอะเพราะว่าโมเองก็ไม่ได้รู้จักกับพี่ปอเป็นการส่วนตัวเลยค่ะมีอย่างเดียวที่โมจะพูดได้คือโมก็ฝากขอบคุณเขาที่ดูแลพี่โน่มาเป็นอย่างดีแล้วก็มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปพี่โน่ก็จะแค่บอกว่าเออเนี่ยมีนักข่าวเริ่มถามเรื่องนี้นะเพราะว่าพี่ปอบอกโอเคโมก็ลบค่ะโมไม่มีปัญหากับใครอยู่แล้วโมก็ทำตามที่บอก
Lucky in game Lucky in love มีป่ะคะ
สาธุขอให้เป็นอย่างนั้นไปนานๆ
เมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมานางเอกดาวรุ่งเบลล่ารานีได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์หลังจากกำลังเดินทางกลับมาจากกองถ่ายละครเรื่องลูกทาสเพื่อกลับบ้านย่านสายไหมและขณะนั้นสุนัขได้วิ่งตัดหน้ารถทำให้คนขับหักหลบกระทันหันรถเลยเสียหลักพุ่งชนกับเสาข้างทางส่งผลให้เบลล่าที่นั่งอยู่เบาะหลังพุ่งกระแทกกับคอนโซลได้รับบาดเจ็บแขนซ้ายหักล่าสุดนางเอกสาวได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นและเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ทางแพทย์และพี่ปิ่นผู้จัดละครก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเผยถึงอาการของเบลล่ามาว่า
คนไข้นะครับก็มีลักษณะเหมือนกระดูกข้อศอกแตกนะฮะแล้วก็มีกระดูกท่อนแขนร้าวหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะฮะประเมินอย่างอื่นแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรสามารถผ่าตัดได้นะครับเราก็เลยทำการผ่าตัดใส่โลหะดามกระดูกที่แขนทั้งสองที่นะครับที่ศอกหนึ่งที่แล้วก็ที่แขนหนึ่งที่นะครับแล้วก็ ตอนนี้แผลก็ทำการเย็บปิดเรียบร้อยแล้วนะครับการรักษากระดูกหักชนิดนี้ก็น่าจะใช้เวลาอยู่ในโรงพยาบาลประมาณสองอาทิตย์หลังจากนั้นก็น่าจะกลับบ้านได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
อย่างถ้าสมมุติว่าสองอาทิตย์แล้วน้องสามารถกลับมาเล่นได้ ก็ก็ไม่น่าจะกระทบอะไรมาก มีกระทบบ้างแต่ว่าก็ไม่มาก
พระเอกมาสเซอร์หนุ่มเป้อารักษ์มาร่วมงานกับนางเอกเนื้อหอมมินพีชยาในละครซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะเป็นเรื่องแรกก็ต้องเข้าฉากจูจุ๊บซะแล้วแถมก่อนถ่ายจริงผู้กำกับอ้วนกลมพี่ปลาพีรพลขออาสาเป็นติวเตอร์หนุ่มเป้แบบนักหนักเอ้ยแบบตัวต่อตัวจึงผ่านฉลุยแม่ว่าไปแล้วถ้าแฟนๆได้เห็นคงแอบลุ้นให้เป้มินจิ้นนอกจอแน่เลย
ก็ซีนนี้ก็เป็นซีนปากเปื่อยซีนหนึ่งนะคะไม่ใช่มินนะคะที่ปากเปื่อยพี่เป้ค่ะ
เพราะผมต้องจูบกับทั้งผู้กำกับแล้วก็ผู้ช่วยผู้กำกับด้วยครับผมเป็นการลองช็อต
ไม่คือก่อนก่อนที่มินจะเข้าจริงอะไรอย่างเงี้ยก็มีการซ้อม blocking ให้กล้องเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผู้กำกับและผู้ช่วยผู้กำกับก็ลง
ลุมลุมบล็อกนะก็เป็นครั้งแรกที่ผมจูบกับผู้ชายครับผม
รู้สึกยังไงบ้างคะ
เอ่อมีโดนเข่าโดนเข่าเธอ
turn ไหมคะ พี่เป้จะ turn ไหมคะ
turn เลยครับ turn turn สาวใช่ไหมฮะ
เชิญถา turn สาวเลยค่ะ
ก็ไม่แน่ครับผมเอ้ยไม่ใช่ยัง ฟินไหมคะฟินไหม ไม่ฟินเท่าไหร่ครับผมหนวดทิ่มฮะ
พักดื่มน้ำแป๊บๆ ช่วงหน้ายังมีข่าวโน้นข่าวนั้นข่าวนี้รออยู่เพียบ
มาคิมควงคู่ออกงานหยาดอาร์ตโดนพิษอักษรย่อ
มาแล้วมาแล้ว พร้อมที่จะอัปเดตข่าวในช่วงที่สองแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย
คว้าสวมมาดหนุ่มนักมายากลมาเสกสาวๆให้มีผิวสวยสำหรับหนุ่มหมากปรินที่ได้มาร่วมท้าเปลี่ยนสีผิวแบบเรียลิตี้ในภารกิจท้าปรับผิวสว่างใสทันทีเหมือนมีออร่ากับวาสลีนแถมยังท้าสองสาวสวยสาวคิมเบอร์รี่สาวจอยชนทิชาและเหล่าเซเลบมาร่วมพิสูจน์ผิวสวยด้วยแม่งานเนี้ยคู่จิ้นในจอหมากคิมก็ยังควงคู่กันมาเผยเคล็ดไม่ลับในการดูแลผิวอีกด้วยล่ะค่ะ
ว่าผู้ชายทุกคนชอบผู้หญิงที่ดูสะดุดตาเออชอบผู้หญิงที่ค่อนข้างจะโดดเด่นออกมาอ่าโดดเด่นจากภายในสู่ภายนอกผมผิวขาวอะไรอย่างนี้ดูสะอาดสะอ้าน
ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่านักแสดงก็ต้องมาพร้อมกับสปอตไลท์เนาะ
อ่าฮะ
ถ้าสมมติมีสปอตไลท์มาเนี่ยแล้วก็ผิวเราเปล่งแล้วก็ดูสว่างขาวอะค่ะมันก็จะทำให้ดูสวยคิมก็ทาทาครีมกันแดดทาครีมทุกอย่างที่พยายามทำให้มันสว่างใสเหมือนเดิมเพราะว่าเราอยู่ในวงการเนี้ยเราหลีกเลี่ยงที่จะไม่เจอแดดไม่ได้อะค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นคือเป็นคนที่ดูดแสงเร็วด้วยก็เลยต้องทาครีมเยอะๆ
หลังเก็บตัวเงียบอยู่นานในที่สุดคุณพ่อคาสโนวาฆ่าไม่ตายฟลุกเกริกพลก็รับอีเวนต์พร้อมยืดอกแมนๆยอมรับว่าเคยแชทไลน์คุยกับสาวกระต่ายแม็กซิมจริงค่ะ
จริงๆแล้วมันผ่านมานานแล้วนะ แล้วก็เคยตอบไปแล้วครับว่าก็ก็เคยมีการมีไลน์จริง ก็ก็แค่นั้นเอง วันนี้ก็ลบไปแล้วฮะไม่ได้ไม่ได้ใช้ไลน์นั้นแล้วจบเคยโทรไปจะโทรไปเคลียร์ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มีทะเลาะกับพี่นาตาลีด้วยไหมครับพี่
คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ไม่ คำว่าทะเลาะเนี่ยอาจจะใช้คำแรงไปนะฮะเพราะว่าเราคุยกันมากกว่า ก็เข้าใจฮะผู้ชายมันก็มีการหลุดบ้างนะฮะแต่ก็โชคดีครับที่ คนของเราเข้าใจเรา
คือว่าตอนนี้ตัวเองยังเจ้าชู้อยู่ไหมคะ
เจ้าชู้อยู่ครับปกติครับ
ฟลุกเคลียร์ชัดเรื่องกระต่าย ส่วนสาวใบเตยอาสยามก็ขอเคลียร์บ้างถึงภาพชายหญิงคู่หนึ่งกำลังนัวเนียจูจุ๊บกันที่สระว่ายน้ำในอินสตาแกรมของตัวเอง ที่หลายคนฟันธงว่าคือใบเตยกับดีเจแมนที่ไปทริปด้วยกันที่สิงคโปร์มาว่า
นี่ต้องบอกกันเลยว่าไม่ใช่ใบเตยแน่นอน อันไหนที่ sweet มากมายเนี่ยไม่ใช่เราเรายังไม่ขนาดนั้น
ภาพที่ออกมาคือเป็นภาพที่เราแคปชั่นมาอีกที
ใช่ถ่ายถ่ายมาแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ย moment นี้มันดูดีจัง เราก็เลยรู้สึกว่าใบเตยเป็นคนชอบชอบอะไรเกี่ยวกับความรัก ต่อไปก็จะลงลงรูปตัวเองแล้วกันนะคะ
เรื่องความรักก็ happy เรื่องงานก็เลิศไม่แพ้กัน ล่าสุดสาวใบเตย ควักเงินในกระเป๋าซื้อบ้านหลังใหม่ใหญ่เวอร์ ราคาเหยียบ ยี่สิบ ล้าน ย่านเกษตรนวมินทร์เป็นรางวัลชีวิตให้ตัวเอง อยู่ดีๆ งานเข้าก็มีเรื่องต้องให้เคลียร์สำหรับนางเอกสาวหยาดหยาดทิพย์ที่ถูกจับจ้องว่าเป็นนางเอกอักษรย่อหอหีบเตรียมย้ายวิกแม่พอสาวหยาดได้ยินข่าวนี้ปุ๊บก็รีบใส่เกียร์โต้ข่าวทันที
ไม่ใช่หยาดแน่นอนค่ะ เพราะว่าหยาดเพิ่งเซ็นสัญญากับช่องไปค่ะ เซ็นไปกี่ปีคะ อันนี้ขอไม่บอกละกันนะ แต่ว่าก็เซ็นไป เพิ่งเซ็นไปได้สักพักหนึ่งอะค่ะ
ช่องอื่นมาติดต่อไหมครับพี่หยาด
คือเรื่องนั้นมันก็ไม่ต้องไปพูดถึงดีกว่า แต่ว่าเราเซ็นกับช่องแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ลังเลอะไร
หยาดเคลียร์ชัดไม่ใช่นางเอกอักษรย่อหอหีบเตรียมย้ายสังกัด ส่วนพระเอกอาร์ตพศุตม์ก็โดนพิษอักษรย่อเช่นกันว่า เป็นพระเอกออ่างชอบส่องหนุ่มที่ฟิตเนส oh my god จริงเป้าอาร์ต
อย่างนี้เขาก็รู้หมดอะสิคะ <laughs> โอ้ยพระเอกออ่างเหรออย่าไปพาดพิงคนอื่นดีกว่า เอามาที่ผมแล้วกันอย่าไปพาดพิงคนอื่นเลยครับ <laughs> ฟิตเนสเดี๋ยวผมว่ามันก็ เป็นสถานที่ออกกำลังมากกว่านะ